ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้เรามารับฟังกันในหัวข้อ ทำบุญวันพระใหญ่ ได้บุญมากกว่าทำบุญวันธรรมดาจริงหรือไม่ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องบุญเรื่องทานนั้น อยู่ในสายเลือดของคนไทยเราเลยก็ว่าได้ โดยคนไทยมักเข้าใจว่า ทำบุญวันพระใหญ่ มักจะได้บุญเยอะกว่าทำบุญวันพระ หรือทำบุญวันธรรมดา วันพระหรือเรียกว่า วันธรรมสวนะ ซึ่งคงมีบางท่านที่ยังไม่รู้ว่า วันธรรมสวนะนั้น มีความเป็นมาอย่างไรบ้าง ความเป็นมาของวันธรรมสวนะ ในสมัยพุทธกาล พระเจ้าพิมพิสารได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบทูลว่า นักบวชศาสนาอื่น เขามีวันประชุมสนทนา เกี่ยวกับหลักธรรม คำสั่งสอนในพระศาสนาของเขา แต่ว่าในสมัยหรือพุทธกาลยังไม่มี พระองค์ จึงทรงอนุญาตให้พระภิกษุ ประชุมสนทนา และแสดงพระธรรมเทศนา แก่ประชาชน ในวัน8ค่ำ14ค่ำ หรือ15ค่ำ พระพุทธศาสนิกชน จึงถือเอาวันดังกล่าว เป็นวันธรรมสวนะ เพื่อกำหนดให้มีการประชุมพร้อมเพรียงกัน ฟังธรรมในสมัยพุทธกาลนั้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประชุม พระสงฆ์สาวก เพื่อทรงสั่งสอนธรรม การประชุมสงฆ์ ซึ่งเป็นสาวกของพระพุทธองค์นั้น ก็ได้นัดหมายไปประชุมกัน และจะมีพระสงฆ์รูปหนึ่ง เป็นผู้สวดพระปาติโมกข์ พระภิกษุทุกรูปก็จะนั่งฟัง ด้วยอาการอันสำรวม และตั้งใจจนกระทั่งจบ คำว่าสวนะ แปลว่าการฟัง และคำว่า ธรรมสวนะ แปลว่าการฟังธรรม วันฟังธรรม พูดภาษาเรียกว่าวันพระ ในทางศาสนาก็ยังได้เรียกว่า วันอุโบสถ ซึ่งแปลว่า วันถือศีลของอุบาสกอุบาสิกา ผู้ต้องการบุญกุศลเป็นพิเศษในกรณีวันดังกล่าว พิธีของชาวบ้านโดยพุทธศาสนิกชน ก็จะไปร่วมทำบุญตักบาตร ถวายอาหารคาวหวานแด่พระสงฆ์ สมทานศีล และฟังธรรมในวัด ในวันธรรมสวนะนั้น ชาวบ้านก็จะละเว้นการประพฤติจิต ที่เป็นบาปต่างๆ การสมาทานศีลในวันนี้ เช่น รับศีลห้า หรือศีลห้า ซึ่งเรียกว่า อุโบสถศีล พระสงฆ์จะได้แสดงพระธรรมเทศนา หรือธรรม สากนิจา หรือสนทนาธรรมกัน ซึ่งนับว่าเกิดประโยชน์ แก่ผู้ฟังเป็นอย่างยิ่ง การทำบุญตักบาตรจะสมบูรณ์ได้ต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญดังนี้ 1. คือจะต้องเตรียมใจให้พร้อม ข้อนี้ถือว่าสำคัญมาก เพราะบุญที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ใจของผู้ถวาย ท่านแนะนำให้รักษาเจตนาให้บริสุทธิ์ทั้ง3ขณะคือ ข้อแรกก่อนถวายตั้งใจเสียสละอย่างแท้จริง 2. ขณะถวาย ก็มีใจเลื่อมใส ถวายด้วยความเคารพ 3. หลังจากถวายแล้ว ต้องยินดีในทานของตนเอง จิตใจเบิกบาน เมื่อนึกถึงทานที่ตนเองได้ถวายไปแล้ว การทำใจให้ได้ทั้ง3ขณะ ดังกล่าวนี้ นับว่ายากมาก เพราะมีเหตุปัจจัยหลายอย่าง ที่อาจทำให้จิตใจของเรา เศร้าหมองในขณะใดขณะหนึ่งได้ 2. ผู้รับ คือพระภิกษุสามเณร เป็นผู้สำรวมระวัง มีข้อปฏิบัติที่ดีงาม ตามพระธรรมวินัย ใฝ่ศึกษาเล่าเรียน พระพุทธพจน์ ทรงจำ นำมาบอกกล่าว สั่งสอนได้ และเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติ เพื่อบรรเทาราคะ โทสะ โมหะ จนสามารถละขาดได้สิ้นเชิง 3. สิ่งของที่ถวาย จะต้องได้มาด้วยวิธีที่สุจริต ไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้เดือดร้อน และที่สำคัญคือ สิ่งนั้นต้องเหมาะสมแก่พระภิกษุสามเณรด้วย ท่านผู้ฟังครับ ตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา มีเป้าหมายเพื่อให้มนุษย์ปลดเปลื้องตนเองจากทุกข์ มีจิตใจเป็นอิสระเหนือทุกข์ทุกอย่าง หลักการดำเนินชีวิตของชาวพุทธนั้น ต้องสอดคล้องกับเป้าหมายดังกล่าว ซึ่งพระโบราณอาจารย์ ท่านจึงบัญญัติคำอธิษฐาน ที่เป็นสากลนิยมไว้ว่า อิทัง ทานัง สีลวันตานัง ภิกขุนัง นิพยาเทมิ สุทินัง วัตเมทานัง นิพพานะ ปัจจโย โหตุ อนาคเตกาเล ข้าพเจ้าขอน้อมถวาย ทานนี้ แด่พระสงฆ์ผู้มีศีล ขอท่านที่ข้าพเจ้าถวายดีแล้ว จงเป็นเหตุ ให้ถึงพระนิพพาน ในอนาคตกาล เบื้องหน้าโน้นเถิด พระมหาสมปอง ตลปุตโต ท่านเคยได้กล่าวไว้ ในเพจของท่านว่า เจริญพร การให้ทานที่มีอานิสงส์มากนั้น มีองค์ประกอบหลักคือ ผู้รับทานบริสุทธิ์ ของที่ให้ทานได้มาด้วยความบริสุทธิ์ เจตนาการให้บริสุทธิ์ ดังนั้น ไม่เกี่ยวกับ ว่าวันนั้น วันพระหรือวันธรรมดา ถ้าโยมทำบุญด้วยวันพระ ได้บุญมากกว่าวันธรรมดา โยมก็ทำบุญเฉพาะวันพระ ที่จริงพระ ก็ฉันอาหารทุกวัน ไม่ใช่ฉันอาหารเฉพาะวันพระ โยมจะต้องเข้าใจในสิ่งนี้ด้วย ไม่ว่าเราจะทำบุญวันพระ หรือวันธรรมดา จะได้บุญมากน้อยกว่ากันหรือไม่นั้น อยู่ที่เจตนาของโยมเป็นสำคัญ ถ้าโยมปิติยินดีในบุญที่ทำ บุญก็จะชำระใจโยมให้สะอาดได้ สรุปว่าที่คนนิยมไปทำบุญวันพระ เพราะว่า จะได้รักษาศีลให้ทาน และถือโอกาสในการฟังธรรม ด้วยเจริญพร นอกจากนี้พระอาจารย์ชาญชัย อธิปัญโย ได้เคยสอนไว้ว่า ในการทำบุญ หรือขอพร ทุกคน อยากได้สิ่งที่ดีในชีวิต แต่พรที่ดี บุญที่ดี ไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหน พรที่ดี บุญที่ดีอยู่ที่ตัวเรานี่แหละ ทำดีเมื่อไหร่ ได้ดีทันที ขณะที่คิดดี ทำดี พูดดี ผลที่เกิดขึ้น ถือเป็นพร เป็นบุญอันประเสริฐ ไม่มีใครทำอะไรให้เราได้ ถ้าเราไม่ทำด้วยตัวของเราเอง จริงๆแล้ว วันเทศกาลต่างๆ เป็นการสมมุติของชาวโลกว่า วันนี้ต้องทำบุญเยอะๆ วันนี้ต้องทำเช่นนี้ จริงๆแล้ว วันที่ดีที่สุดคือวันที่เราทำความดี ท่านผู้ฟังครับ จะทำบุญวันไหนก็ได้บุญเหมือนกัน หากเราไปทำบุญด้วยความตั้งใจดี โดยไม่ลืมที่จะนึกถึงความสำคัญว่า วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาในแต่ละวันนั้นมีความสำคัญอย่างไร และระลึกถึงบุญคุณที่พระองค์เผยแผ่ธรรมะที่ทำให้เราได้รู้บุญบาป คุณโทษ ได้รู้หนทางที่จะมีความสุข เราก็จะกลับบ้านพร้อมกับบุญด้วยจิตใจที่มีความสุข อิ่มบุญ อิ่มอก อิ่มใจ แต่ในวันพระนั้นจะมีการแสดงพระธรรมเทศนา และรักษาอุโบสถศีลด้วย เพราะได้ครบทั้งทานมัย ศีลมัย ภาวนามัยนั่นเอง น้อมกราบคติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอบพระคุณ ท่านเจ้าของเนื้อหา ข้อมูลที่มา ที่ได้นำเรื่องราวต่างๆ ธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานให้ท่านผู้ฟังได้รับฟัง สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ